สวัสดีค่ะ เราจะมาทำนายดวงของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2563 ค่ะ เรามาดูตำแหน่งของเจ้าชะตานะ ช่วงนี้มีความสุข มีโชคด้วยนะคะ จากการทำงาน สมมติว่า เป็นโชค คุณอาจจะได้รถใหม่ ได้บ้านใหม่ ได้แฟนใหม่ ขายของ ค้าขาย พรีเซนต์อะไร ปังรวย แล้วก็ ขายดี ค้าขายดี มีกำไร มีโชค มีลาภเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน เรื่องที่อยู่ เรื่องรถ บางคนก็มีความรักดีๆเข้ามาแล้วนะ ที่ว่ารอมานานนะคะ ในชีวิต ถ้าใครถามว่าคนที่ตกงานอยู่จะได้งานไหม ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเรียกคุณเนี่ยไปทำงานนะคะ ไปโชว์ความสามารถไปสัมภาษณ์ไปอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็มองว่าคุณมีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีความสามารถพิเศษไม่เหมือนใครประมาณนั้น คุณเป็นคนเก่งอ่ะ ช่วงนี้งานเยอะมากเลยอ่ะ งานดกนะคะ งานดก มีการขยายตัวในการทำงานเป็นอย่างดี แล้วก็ เน้นงานเลย แล้วก็เน้นโชคนะ แล้วก็บ้านไม่ได้อยู่นะคะ เดินทางไปทำงาน ได้เงินนะคะ ไปหาเงินหางานนั่นแหละ นะ แล้วก็คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีความคิดเกี่ยวกับ อะไรใหม่ๆล่ะ คนรักใหม่ อยากมีแฟน มีความคิดเขาก็บอกว่าถ้ามันจะมีเดี๋ยวเขาก็จะให้มา แต่ว่าให้รอก่อนนะ ประมาณนั้น ให้รอก่อน ตอนนี้ให้ทำงาน แล้วก็ได้รายได้จากค่าคอมมิชชั่นไปก่อน ได้รายได้อื่นๆ จากงานประจำไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เดินทางมุ่งหน้ามุ่งตา ตั้งใจทำงาน เดินทางไปทำงานนะคะ ตลอดเลยนะ ช่วงนี้ไม่ได้อยู่กับที่หรอก เดินทางอย่างเดียว ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี แล้วก็ได้มีโชคเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นโชคเกี่ยวกับ ถ้าถามว่าตกงานก็ได้งาน อยากได้บ้านก็ได้บ้าน อยากได้ที่ดินก็ได้ ถ้าถามว่าอยากได้แฟนใหม่ไหม ก็มีโอกาสได้ แต่ว่าช่วงนี้คุณจะเด่นในเรื่องงานเป็นอย่างมากเลยนะคะ แม้กระทั่งเรื่องแฟนก็คือมันไพ่มันออกมาว่า เรื่องคนรักเนี่ย มันจะมีอุปสรรคนะ ในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการเริ่มต้นหรือแบบบางคน อาจจะทะเลาะกันกับคนรักก็ได้นะคะ เพราะว่าเรื่องงานที่จะต้องเดินทางแล้วก็ต้อง มุ่งหน้ามุ่งตาทำงานนั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นโสดอยู่ก็เขาบอกให้เน้นทำงาน นะคะ คุณจะได้โชคจากการทำงานนั่นแหละนะ ตำแหน่งของคุณแม่ คุณแม่อาจจะแบบมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบคุณหมอ ได้ไปโรงพยาบาลนะ คุณแม่นะ หรือว่าคุณหมอนัดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคุณพ่อเขาก็บอกว่า คุณพ่ออาจจะ ถ้าสมมติว่าสุขภาพไม่ดี ให้ลองรักษาแบบวิธีธรรมชาติ รักษาด้วยสมุนไพรควบคู่ไปกับแผนปัจจุบันประมาณนั้นนะคะ เรามาลองดูวันที่ดีกันภายในสัปดาห์นี้นะ วันที่ดีนะคะ เป็นคำทำนายตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 17 ใช่ไหม ครูก็จะแบบว่าทำนาย ประมาณวันเอานะคะ วันที่ 4 วันที่ 5 จะมีโชค มีลาภ ขายของ ค้าขาย คิดเรื่องเงินได้เงิน คิดเรื่องทองได้ทอง คิดเรื่องไหนก็สำเร็จนะคะ ค้าขายดีมีกำไร 4 5 6 7 มีโอกาสได้ไป ติว ได้พบเจอคนมากมาย ได้ไปอบรม ได้ไป โดนเรียก หรือว่าสัมภาษณ์งานอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีโอกาสได้นะคะ ได้พบเจอญาติพี่น้องอะไรแบบเนี้ย ได้รวมตัวรวมญาติกันนะคะ 8 9 วันที่ 8 วันที่ 9 อาจจะได้ไปงานมงคล อาจจะได้ไป ได้ทำบุญนะคะ หรือว่าคือจะมีโชคอะ ตัวคุณจะเป็นคนเก่งนะ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ 4 5 6 7 8 9 วันที่ 10 11 วันที่ 10 11 บางทีคุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวกับคนรักของคุณได้ไปเดทนะ ได้มีความรักแบบ รักใหม่ๆ puppy love ก็เป็นไปได้นะคะ ได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ ใกล้น้ำติดทะเล ติดแม่น้ำติดอะไรอะน้ำตกติดคลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิวดีๆ หรืออาจจะไปปล่อยปลาทำบุญด้วยกันนะคะ มีโอกาส 12 13 เดินทางไป ทำงานได้เงินนะคะ 14 15 คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น ได้เงินอื่นๆนอกเหนือจากการทำงานประจำ แล้วก็ 15 16 17 ประมาณนั้นนะคะ คุณจะได้เดินทาง ควบม้าไปเลย เดินทางไปทำงานด้วยความเร่งรีบนะคะ ก็คือจะมีงานมาคุณก็ต้องเดินทางไปทำงานนั่นเองนะ เรามาดู เลขหน้าไพ่กัน เลขนะคะก็คือ 20 10 41 71 81 14 โอเค สีนะคะ สีนำโชคนะ สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเทาค่ะ เป็นเลขนำโชคสำหรับราศีพฤศจิกนะคะจบแล้วสำหรับคนที่เกิดราศีพฤศจิกนะคะ ราศีพฤศจิก เป็นคำทำนายตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกธันวาคมค่ะ 4 ถึง 17 ธันวาคม 2563 นะคะ